คุณสุทัศน์สุภาภัทรานนท์ สุภาภัทรานนท์คนเราพบกันไม่ใช่บังเอิญต้องมีความผูกพันเคยพบเจอกัน คุณนี้พูดมาคงจะแสดงความเห็นไม่ได้ถาม นะคนเราพบกันไม่ใช่บังเอิญต้องมีความผูกพัน เคยพบเจอกัน ใช่ แต่เคยพบเจอกันครั้งแรกก็เป็นได้เริ่มต้นครั้งแรกแต่ยังไม่ได้เกิด ปฏิกิริยาที่ถ้ามีปฏิกิริยาแรงหรือเป็นปฏิกิริยา หนึ่งสายราคะแรงก็อาจจะ มันเกิด พบกันครั้งหนึ่งราคะแรงแล้ว มันก็อาจจะเข้ามาต่อไปได้โทสะแรงก็ตามก็ต่อได้ ถ้าไม่แรงก็ อาจจะนานๆเราก็จะมาอีก ถ้าไม่แรงเลยไม่มีอำนาจดูดราคะโทสะอะไรจะเป็นเหตุเลยกระทบกันแล้วก็ ต่างก็หายไปตามวิบากของใครของมันไปตามประสา เหมือนกันกับวัตถุเนี่ย มันเป็นคนละเรื่องคนละโลกมันไม่มีธาตุที่จะดูดแรงพลังงานแม่เหล็กพลังงานไฟฟ้าอะไรมันไม่ทำปฏิกิริยาอะไรกันเลย มันกระทบกันแล้วพลังงานไฟฟ้าพลังงาน แม่เหล็กพลังงานอะไรก็ไม่มีทำปฏิกิริยาอะไรกันไม่ทำกระทบแล้วมันก็ไป ต่างคนต่างไป ไม่มีอะไรมาออกมาติดกันอะไรกันเลย จนกว่ามันจะมีธาตุอะไรที่มันสามารถที่จะผลักหรือดูดกันถ้ามันเกิดผลักเกิดดูดกันแล้วทีนี้เกิดปฏิกิริยาแล้ว ถ้ามีอีกเพิ่มขึ้นมากขึ้นมันก็จะหนักหรือมันมีตัวในตัวมันเองแรง ในตัวมันเองแรงเนี่ยมันก็เป็นพลังงานของแม้จะเป็นวัตถุมันก็จะมีพลังงานบวกหรือลบ อย่างใดอย่างหนึ่ง แยกเป็นสองเท่านั้นก็ อะไรบวกเอ้ามันกระทบกันนี้อันนี้บวกเยอะนะ มันก็จะ มีพลังงาน ติดกันเข้ามาอันนี้ลบมาติดกันเข้ามา พอเข้ามาแล้วก็มาทะเลาะกัน บวกกับลบเนี่ย ไอ้แรกเนี่ยมันก็จะ อันเดียวกันมาเจอกันก่อน เสร็จแล้วก็มาทะเลาะกัน ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมารักกันไปรักกันมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมารักกันไปรักกันมา จนกระทั่งมันจะมีปฏิภาณอย่างหนึ่งว่า ทะเลาะกันก็ไม่ดี รักกันก็ไม่ดี จนกว่าจะอย่างนี้แต่กว่าจะรู้ได้ว่ารักกันก็ไม่ดีทะเลาะกันก็ไม่ดีนี่ต้องมีความรู้ ผู้มาบอก ถ้าไม่มีผู้มาบอกไม่มีพระพุทธเจ้าหรือสายพระธรรมาทิฏฐิพระพุทธเจ้ามาบอก คุณจะทะเลาะกันคุณจะรักกันทะเลาะกันอยู่อีกนานนานมากเลยเรียกว่าวิบาก มันรู้แล้วว่าอ๋อต้องเลิกอันใดอันหนึ่ง แล้วมันจะเลิกทั้งสองทะเลาะกับ รักนี่มันอันเดียวกันนะ ผลักหรือดูดอันเดียวกันนะ ต้องเลิกอันใดอันหนึ่งเลิกแล้วอ๋อ ก็เลิกไอ้ที่มันไม่ค่อยจะควร ทะเลาะกันนี่มันทำลาย แต่ถ้ารักกันเนี่ยมันยังสร้างประโยชน์ร่วมกันได้ ทะเลาะกันมีแต่ทำลาย เพราะงั้นทะเลาะกันก็ รัก ไอ้ทะเลาะจึงต้องเลิกก่อน เหลือรัก รักจึงเป็นเรื่องของมนุษยชาติ นายมงคลหรือเด็กชายมงคลเลยต้องมาชื่อรัก เพราะมงคลแปลว่าสิ่งที่นำพาไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด ก็เลยมาชื่อรัก ด้วยประการฉนี้เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว